ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า การ ไม่ควรที่จะทำความเพียร5ประการ หรือว่าสมัยที่ไม่ควรจะทำความเพียร5ประการ การ ทำความเพียร ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ต้อง อาศัยหลายสิ่งหลายอย่างที่มาสนับสนุน ให้ ผู้ปฏิบัติได้ มีความเพียร ในการประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าถ้าไม่มีเครื่องสนับสนุนแล้วเนี่ย การทำความเพียร ก็ไม่สำเร็จผล เรามาดูว่า สมัยที่ไม่ควรทำความเพียร5ประการ ข้อที่1ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ชิโนโหติ เป็นผู้แก่แล้ว มีความแก่ครอบงำแล้ว ฉะนั้นถ้า จะประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย ควรจะรีบเร่งทำเสียตั้งแต่ยังแข็งแรง หรือว่ายังอยู่ในวัย หนุ่มสาวหรือว่าวัยกลางคน ไม่ใช่ว่าผัดวันประกันพรุ่ง รอให้ ปลดเกษียณเสียก่อนรอให้ ลูกหลานเจริญเติบโตก่อนถึงจะได้ไปประพฤติปฏิบัติธรรม ที่สุดแล้ว ผลัดวันประกันพรุ่ง ผลัดไปผลัดมา ตัวเองก็ย่างเข้าสู่ความชรา พอความชราครอบงำแล้วเนี่ย ก็ เอาตัวเองไม่รอด ก็คือต้องอาศัยคนอื่น จะลุกจะนั่ง จะกินจะขับจะถ่ายก็ยากลำบากไปเสียหมด ฉะนั้นคนแก่ก็เลย ไม่สามารถที่จะทำความเพียรได้ เพราะว่าสังขารร่างกายไม่อำนวย ก็เป็นข้อคิดว่า ถ้าจะประพฤติปฏิบัติธรรมควร ทำเสียตั้งแต่ ยังแข็งแรง อย่าปล่อยวันประกันพรุ่งผัดไปผัดมาจนตนเองแก่ชราจนทำอะไรไม่ได้ ในประการที่สองพยาธิโตโหติ เป็นผู้เจ็บไข้ ถูกความเจ็บไข้ครอบงำแล้ว ผู้ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ เป็นโรคนั่นโรคนี้ ก็ไม่สามารถที่จะทำความเพียรได้เช่นกัน เพราะว่า เมื่อถูกความทุกข์บีบคั้น โรคภัยไข้เจ็บบีบคั้น ก็ ต้องนอนซมหรือว่านอนโอดโอยอยู่กับ ความเจ็บไข้ นั่นเอง ไม่สามารถที่จะทำความเพียรได้ ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่โรคภัยไข้เจ็บก็รุมเร้ามากยิ่งขึ้นเท่านั้น ก็เลยทำความเพียรอะไรไม่ได้ ก็ต้องปล่อยให้เลยตามเลย ฉะนั้นถ้าเรายังแข็งแรง ยังอยู่ในวัย หนุ่มสาวก็ควรรีบเร่ง ประพฤติปฏิบัติธรรมเสียตั้งแต่เนิ่นๆในประการ ที่3ทุพภิกขังโหติ เกิด ทุพภิกภัยก็คือ ข้าวยากหมากแพงข้าวกล้าเสียหาย ชาวบ้านชาวเมืองมีความฝืดเคือง ไม่สะดวกในการ ดำเนินชีวิต มีความแร้นแค้นทำมาหากินลำบาก พอญาติโยมหากินลำบากหรือว่าไม่มีรายได้ ก็ไม่สามารถที่จะมา ใส่บาตรได้หรือว่าไม่สามารถที่จะทำบุญได้ เพราะว่าลำพัง คนในครอบครัว ก็ หลายคนหลายปากที่จะกิน ที่สุดแล้ว พอ ทุพภิกภัยเกิดขึ้น ภิกษุบิณฑบาตไม่ได้ก็ ทำความเพียรไม่ได้กระสับกระส่ายอยู่กับความ หิวนั่นเอง ในประการที่สี่พยังโหติ เกิดภัยก็คือมีขโมยขโจรมาก ขโมยขโจรก็ไม่เลือกว่าอาจจะเป็น ชาวบ้านหรือว่าจะเป็นพระภิกษุ มีโอกาสเขาก็ ปล้นมีโอกาสเขาก็ขโมยเพราะว่าอาชีพของเขาเป็นโจร ฉะนั้น ถ้ามีโจรมีขโมยมากๆการ ที่จะทำความเพียร ของ พระภิกษุก็ยาก และชาวบ้านก็คือกลัวขโมยขโจร ก็ไม่อยากจะแสดงออกว่ามีอยู่มีกิน ที่สุดแล้ว หมู่บ้านหรือว่าชาวบ้านก็กระจัดกระจายแตกกันไป ก็ไม่สามารถที่จะทำนุบำรุงพระภิกษุได้พระภิกษุก็ไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างสงบได้ ก็ทำความเพียรไม่ได้ ในประการที่ห้าสังโฆ พิโนโหติ พระสงฆ์แตกกันด่าว่ากัน ต่อว่าต่อขานด่าทอซึ่งกันและกัน สละทิ้งกันและกันไม่ช่วยเหลือกัน คนทั้งหลายที่ไม่เลื่อมใส ในพระเจ้าพระสงฆ์อยู่แล้ว ก็ยิ่งไม่เลื่อมใสหนัก ชนบางเหล่าที่เลื่อมใส ก็ มีจิตใจเปลี่ยนไป จากการที่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใส คนที่ไม่เลื่อมใสอยู่แล้วก็ยิ่งหนักเข้าไปอีก ก็คือไม่เลื่อมใส ฉะนั้นสังคมของสงฆ์ก็ต้องอยู่ที่ความสามัคคีซึ่งกันและกันเป็นหลักไว้ก่อน ถ้าสงฆ์ไม่มีความสามัคคีทะเลาะเบาะแว้ง ชาวบ้านเขาได้ยินได้ฟัง ที่เขาไม่เลื่อมใสก็ยิ่งไม่เลื่อมใส ที่เขาเลื่อมใสอยู่แล้ว ความเลื่อมใสเขาไม่มั่นคงเขาก็ไม่เลื่อมใส และยิ่งสมัยปัจจุบันก็มีโซเชียลที่จะถ่ายคลิปออกด้วย ถ้ามีพระสงฆ์ทะเลาะกัน มีพระสงฆ์ทำไม่ดีไม่งาม ที่สุดแล้วก็เป็นไปตามนั้นก็คือ ไอ้ที่ไม่เลื่อมใสก็ยิ่งไม่เลื่อมใสหนักเข้าไปอีก ไอ้ที่เลื่อมใสแล้ว ก็ไม่เลื่อมใส ที่สุดแล้ว การทำความเพียรของพระภิกษุที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมก็เป็นไปไม่ได้ เนี่ยเป็นสิ่ง5ประการที่เป็นการที่ไม่ควรทำความเพียร เพราะว่ามีเหตุการณ์ทั้ง5ประการเข้ามาบีบคั้น จนทำความเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ได้นั่นเอง อาตมาภาพก็นำหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร